ทำไม ก็เขาก็ไปดูอยู่เขารู้เนี่ยเขามีวิจารณญาณกันอยู่นะ นะ เรื่องราวเหตุการณ์เขาไม่ได้อยู่เขาไม่ได้ทำตอนเขาเป็นรัฐมนตรีเหรอเป็นป่ะ เออ ก็เขาไปรับผิดชอบในทางก็ย้อนกลับไปดูสิ ทำไมตอนนั้นก็เชียร์เขาไม่ใช่เหรอ หรือป่าไม่ได้เชียร์ เอ้า แยกออกจากกันสิก็คนใกล้ชิดคือคนใกล้ชิด คนใกล้ชิดทำผิด ใช่ไหม ถ้างั้นต่อไปก็คนใกล้ชิดทำผิดก็ลาออกให้หมดเลย คนในกรมคนในกระทรวงลูกน้องทำผิดลาออกให้หมด เขามีกฎหมายเขาอยู่แล้ว แล้วจะบอกความรับผิดชอบทางอะไรเขาเรียกอะไรการเมืองเหรอ มันก็ไปคิดเอาแล้วกัน นะ อย่ามานั่งคือจะผิดจะถูกเขาคิดอยู่มีวิจารณญาณเขาเอง แต่ไอ้คนที่อยู่การเมืองแล้วมันไม่เคยรับผิดชอบอะทำไมไม่ไล่เขา ทำไม ไม่ถามเขาแบบนี้เลยบุรดม ถามเปล่าถามแล้วเขาว่าไงตอบว่าไงไปแล้วค่ะ นี่อ่ะ ได้ดำเนินการแล้วก็ตรวจสอบพบมีการเคลื่อนไหวเนี่ยนะ ก็ไปดูแล้วกันว่าใครทำใครไม่ทำผม ผมให้เป็นเรื่องของกระบวนการทางเขาว่ากันเพราะนั้นปฏิเสธก็เท่านั้นนะใครปฏิเสธก็ไม่ได้อยู่แล้ว กฎหมายเขาว่าไงหลักฐานเขาว่าไง วันนี้สารภาพวันหน้าปฏิเสธอีกมันก็เป็นกระบวนการยุติธรรมไง นะ ไม่งั้นก็เดี๋ยวจะหาว่าจับแล้วปล่อยจับแล้วไม่ใช่พอเข้าศาลแล้วเนี่ยมันมันมีทุกอย่าง ถ้าถ้าถ้า ไปกลับคำให้การบ้างอะไรบ้างเพราะมันถึงมีทนายอาชีพทนายไง นะผมก็อยากจะฝากไว้ว่าผู้มีอาชีพเหล่านี้ก็ต้องดูที่ว่า ถ้าอะไรที่มันทำให้ประเทศเสียหายเนี่ยผมว่า แก้แก้ไปเข้ามากๆมองสิทธิมนุษยชนอย่างเดียวนะคนเหล่านี้ก็ได้ใจตลอดอ่ะเคยตัวไปตลอดอ่ะ มันก็จะแรงขึ้นแรงขึ้นเพราะถือว่ากฎหมายใช้ช่องว่างทางกฎหมายอะไรต่างๆพวกนี้เรียนรู้หมดละนะ เรื่องการทุจริตไอ้การทำความผิด ไม่เกรงกลัวกฎหมายทำไง เราต้องสร้าง การรับรู้ให้มากขึ้นนะ หนังสือพิมพ์เนี่ยเป็นเป็นบทบาทสูงนะ ที่ท่านจะช่วยเราช่วยประเทศชาติให้สงบเงียบเรียบร้อยนะท่านก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรที่มันผิดหรือมันถูกหรือมันดีไม่ดีอะไรที่ไม่ดีท่านก็อย่าไปเสริม ท่านก็จะไปขยายความนะมันก็เดี๋ยวมันก็เบาลงเอง พอเสร็จแล้วมันกลายเป็นเอาเอาเขาเอาข้างหนึ่งมาเจออีกข้างหนึ่ง ผมพูดอะไรผิดหน่อยเอาไปเจอไปให้ข้างโน้นมันเล่นงาน บ้านเมืองก็ไม่สงบไงแล้วจะอยู่เป็นสุขกันยังไงอะนะผมรู้ว่าพวกเราเข้าใจกันหมดละ แต่มันไม่รู้สิ ก็พื้นที่ที่ต้องจัดงาน นะ ในช่วง Bike for Dad บ้างในเรื่องของการท่องเที่ยวที่มันมี นักท่องเที่ยวเยอะๆนะ แล้วก็ที่ที่มันมีความเสี่ยง ประชาชนอยู่อยู่จำนวนมาก การจราจรติดขัดถนนแคบๆอะไรเหล่านี้มันต้องดูหมดอ่ะ มันก็ถ้ามีเหตุการณ์สำคัญก็ต้องมีจัดกำลังดูแลบนที่สูงด้วยอะไรด้วยเพื่อเฝ้าระวังนะ ไม่ใช่จะไปทำร้ายใครหรอกเขาต้องดูไงประชาชนก็ดูแล้วกันถ้าเจ้าที่ขึ้นไปก็เขาขึ้นไปโดย ดูแลท่านเขาไม่แอบขึ้นไปอยู่แล้วเพราะมันต้องผ่านบ้านท่านไง
นี่หมายถึงทั้งทหารและตำรวจ
ด้วยด้วยผสมกันนะเขาก็จะแบ่งงานแบ่งการกันท่านผู้เพราะว่าตำรวจเขารับไปแล้วนะทหารก็ปลัดกลาโหมเขารับไปเดี๋ยวก็ไปถ่ายทอดเหล่าทัพ แล้วก็ประชาชนไงต้องร่วมมือกันประชารัฐไงทุกเรื่อง
ให้ยาว
อืม ก็ตลอดอ่ะก็ช่วงผมยังอยู่ไง เออ ก็เห็นในเมื่อมันอยู่กันเงียบๆไม่ได้แล้วมีเหตุการณ์อย่างนี้มามันก็ต้องดูแลมากขึ้น สร้างความมั่นใจความเชื่อมั่นก็อย่าไป บั่นทอนการเชื่อมั่นเดี๋ยวบอกว่าทหารออกมาตำรวจออกมาเยอะตื่นตระหนกสร้างมันเสียหาย แล้วเวลามันทำเสียหายไหมวันนี้เสียหายไหมผมพยายามทำให้ไม่เสียหายก็จะพยายามจะกลับมาที่เก่า นั่นเป็นมองตรงนั้นกันแล้วกัน อืมทำไม เดี๋ยวปฏิเสธมายังอ่ะ ปฏิเสธไม่เกี่ยวข้องยัง อืม
ปฏิเสธเรื่องอะไร
ก็เมื่อวานเธอถามฉันแบบแบบมันมีอะไรอ่ะจับใครเข้ามา เออพวกไหนพวกไหนไปหามาเกลียดพูด แล้ววันนี้มาเถียงดิมาเถียง
เขารายงานท่าน
ว่าไงจ๊ะ
ทางตำรวจเขาเอาตัวมาแล้ว
เขารายงานท่านต้องรายงานผมอยู่แล้วสิก็เขาแถลงข่าวว่าเธอมาถามฉันทำไมแถลงข่าวเธอก็นั่งแถลงแถลงเขาอยู่ ใช่ไหมเล่ามันมาถามฉันพูดทำไม มันหน้าที่ฉันนโยบายฉันสั่งไปมีคนรับผิดชอบก็ไปทำงานมานะรายงานเขาก็รายงานหัวหน้าเขาอะไรไม่ต้องถึงผมผมก็ไม่ต้องรู้ รู้ทุกเรื่องก็ตายดิ นะแต่ผมเนี่ยรู้เยอะนะรู้ทุกเรื่อง ไม่งั้นตอบมันท่านไม่ได้ ก็นี้เขากำลังสอบสวนต่อตอนนี้จับมาเก้าคนเนี่ย หนีไปเจ็ดไงอะไรทำนองเนี้ย ก็เดี๋ยวก็ตามจับอยู่ทั้งหมดนั่นแหละไม่ว่าจะเรื่องอะไรทั้งสิ้นราชภัฏก็ตามจับอยู่ เห็นไหมล่ะผมก็ทำอ่ะ ต้องดูนะบางงานเนี่ยไม่ใช่เอามันล้มกันไปล้มมาไม่ใช่ อย่างราชภัฏเนี่ยถือว่ามันเป็นโครงการที่มีประโยชน์ต่อแผ่นดินนะเจตนาดีแต่มันมีคนบางคนใช้ส่วนหนึ่งเนี่ยไปหาประโยชน์มันก็เท่านั้นมันก็ตรงนั้นเท่านั้นเอง นะอย่าไปเป็นเครื่องมือเขาสิ แล้วเป็นไง ผมลงโทษหรือเปล่าไอ้หน่วยงานเขาลงโทษเปล่าก็ปลดไล่ออกไม่มีบำนาญยึดคืนเครื่องราช นั่นคือทางวินัย ทางอาญาออกหมายจับกลับมาก็สอบสวนมันก็มีอย่างเงี้ยกฎหมายเป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่เลวไปทั้งหมดเนี่ยนะ
ตกลงที่สบคตรวจพบว่าเอางบประมาณ เอางบกลางอะค่ะมาใช้เรื่องนี้อะค่ะ
อ้าวเขามีเขามีหน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยนะ มันก็มองในแง่มุมนะ งบกลางที่ขอมานะมันมหาศาลมันหลายหน่วยงาน นี่ก็เป็นงบของใครกระทรวงกลาโหมขอขึ้นมา เป็นโครงการกองทัพบกแล้วเป็นยังไงล่ะเข้าไปใช้อะไรก็ไปดูตรงโน้นสิ เออก็ไปสอบกันมาถ้าผบเขาตรวจมาแล้วว่าไอ้เงินงบประมาณทั้งนี้นี้เขาก็ชี้แจงว่าเออโอเคบัญชีตรงนี้มันตรงแต่ไอ้ส่วนของตรงที่มันโกงกันไปเนี่ยมันมันต้องหากันต่อมันทำไงล่ะไอ้คนสองสามคนที่มันหนีหนีก็อยู่นั่น ไปหามาสิมันก็ส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละ นะ
อย่างนี้รัฐบาลต้องรับผิดชอบ
รับผิดชอบเรื่องอะไรอ่ะ รับผิดชอบอะไรไหนตอบสิ
งบประมาณ
พะโถ แล้วรัฐบาลรับผิดชอบไหมกับจำนำข้าวอ่ะรับไหม เธอก็ถามอยู่แบบเนี้ย นะ เขามีหน่วยงานตั้งมีเท่าไหร่มีนายกมีรองนายกมีรัฐมนตรีมีอธิบดีมีผอหน่วยงานก็ไปไล่สอบมาที่ผมบอกไงรัฐบาลไม่งั้นรัฐบาลก็รับรับผิดชอบในทางเขาเรียกอะไร นโยบาย นะก็ให้ไปแล้ว ผมให้ด้วยความสุจริตผมไม่ได้ทำความผิดอะไรถูกต้องตามระเบียบนักงานเปล่าถูก แล้วผมต้องรับผิดชอบอะไรอ่ะโน่นคนรับผิดชอบคนเบิกผมไปโน่น เขาก็ตรวจแล้วก็ไปไล่ดูสิ มันชอบเอาไปโยงแบบนี้ไม่ใช่มันคนละเรื่อง อาจารย์ลองข้าวใครรับผิดชอบถามดิ